ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ชาวมายา ร็อบและราชินีเดินผ่านประตูมิติและมาถึงที่ตั้งของมิทริลในทวีปใหม่ แหล่งทำเหมืองอยู่ไม่ไกลจากชายหาดเนื่องจากถูกค้นพบโดยพ่อค้าทางทะเลและตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งโดยธรรมชาติ พื้นที่ทำเหมืองมีขนาดเท่าสนามฟุตบอล มีเหมืองลึกอยู่ตรงกลางและมีบ้านเป็นวงกลมให้คนงานเหมืองอยู่อาศัย นอกบ้านเป็นป่าลึกและทึบเห็นได้ชัดว่าต้นไม้ที่นี่แตกต่างจากในอาณาจักรแกรน พวกมันมีเถาวัลย์พันกันมากมายทำให้ป่าดูซับซ้อนและลึกลับมาก ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเต็มไปด้วยงูพิษ เมื่อร็อบและราชินีมาถึงการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วในป่าทึบรอบพื้นที่ทำเหมือง เสียงดาบปะทะกันลูกธนูพุ่งทะลุอากาศและเสียงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวของนักรบเวสวินเป็นระยะระยะ ให้ตายเถอะคนพื้นเมืองเหล่านี้รวดเร็วมาก พวกเขาใช้ทักษะการเคลื่อนไหวแปลกๆบางอย่างหรือเปล่า นั่นคือมายา Eagle Warrior ด้วยเท้าที่เร็วจนสามารถตามทันม้าได้ ระวัง อ่า ฉันโดนลูกธนูแปลกๆเข้า ให้ตายเถอะมันบังเอิญหลุดผ่านช่องว่างในชุดเกราะของฉัน หัวของฉันเวียนหัว ลูกศรนี้อาบยาพิษ นักบวชฉันต้องการเวทมนต์ล้างพิษ เหมียว อานักรบมนุษย์แมวอยู่ที่นี่เยี่ยมมาก ความเร็วของแมวสามารถไล่ตามนักรบอินทรีเหล่านี้ได้ ว้าวการเคลื่อนไหวของพวกมันรวดเร็วมาก มันไม่ง่ายเลยที่จะไล่ตามพวกมัน เหมียว เสียงแมวเหมียวของฮัววาดังก้องมาจากป่าในบริเวณใกล้เคียง ตามมาด้วยแมวเหมียวดุร้ายและจากนั้นก็เป็นเสียงครวญครางอู้อี้ ซึ่งน่าจะมาจากศัตรูแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ราชินีฟังอย่างตั้งใจและไม่พูดนอกเรื่อง แต่ร็อบตะโกนเสียงดังว่า เฮ้ทำไมคุณต่อสู้ในป่า คุณไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยคุณได้คำนึงถึงความรู้สึกของผู้ฟังหรือไม่ กลับมาที่นี้ เสียงของเขาดังขึ้นและผู้คนในเมืองเวสวินรู้สึกยินดี ก็อดฟาเธอร์อยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากก็อดฟาเธอร์อยู่ที่นี่ด้วยตัวเป็นๆ ไม่ต้องสู้แล้วกลับไปที่เหมืองกันเถอะ ในชั่วพริบตานักรบเวสวินทั้งหมดถอยร่นไปที่กลางเหมืองและล้อมร็อบและราชินีไว้ ชาวแมวที่เพิ่งมาถึงก็ถอยออกจากป่าทึบ โดยฮัวฮัวยังคงถือหมวกประหลาดที่มีขนนกอยู่มากมาย ดูเหมือนว่าพวกเขาคว้ามันมาได้ในการต่อสู้เมื่อครู่นี้ ร็อบหยิบหมวกขึ้นมาสวมบนหัวอย่างมีความสุข ฉันดูเหมือนชาวมายาหรือเปล่า ทุกคนหัวเราะ พ่อทูนหัวคุณต้องสวมชุดหนังที่มีสีสันหรือชุดผ้าลินินเพื่อให้ดูเหมือนพวกเขา หยิบชุดจากชาวพื้นเมืองในภายหลัง ร็อบหัวเราะ ทำไมมันถึงต้องคว้าทันทีที่เราพูดเสมอ เราเป็นคนอารยะ เราไม่สามารถได้รับสิ่งต่างๆในลักษณะที่มีอารยธรรมมากกว่านี้หรือ หัวหน้าคนงานเหมืองกระซิบว่าอาจเป็นเรื่องยากที่จะใช้วิธีการแบบอารยะ ชาวมายาเหล่านี้ดุร้ายและไม่สื่อสารกับเราอย่างมีอารยธรรม เมื่อเขาพูดจบพื้นที่ทำเหมืองก็ถูกล้อมไว้แล้ว เนื่องจากทุกคนถอยร่นไปยังพื้นที่ทำเหมือง ชาวมายาที่อยู่ในป่าจึงสามารถจัดกำลังล้อมอย่างสงบและปิดล้อมพื้นที่ทำเหมืองทั้งหมดอย่างเงียบๆบนยอดไม้ที่อยู่ไกลออกไปเห็นใบหน้าสีน้ำตาลสั่นเทามีหมวกขนนกอยู่บนหัว จากนั้นใบหน้าของคนผิวสีน้ำตาลก็ปรากฏขึ้นเป็นระยะระยะบนยอดไม้จากทุกทิศทุกทางพร้อมกับหมวกขนนกหลายใบมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่มีหมวกและมีรอยเล็บแมวสามรอยบนใบหน้าของเขา กลายเป็นว่าเด็กที่น่าสงสารเพิ่งถูกหัวหัวโจมตีและขโมยหมวกของเขาไป ราชินีสำรวจชาวพื้นเมืองและกระซิบว่าดูเหมือนว่ามีคนพื้นเมืองไม่กี่คนในทวีปมายานี้ เพียงแอร์วบเดียวฉันเห็นคนไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนและพวกเขาล้วนเป็นนักรบที่ดุร้าย มีชนพื้นเมืองกี่คนในทวีปนี้ มีใครรู้บ้าง หัวหน้าคนงานเหมืองกระซิบว่า รายงานต่อฝ่าบาทเรามีความเข้าใจจำกัดเกี่ยวกับทวีปใหม่ แม้แต่พ่อค้าทะเลก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ เราไม่รู้ว่ามีชาวมายาอาศัยอยู่ในป่าลึกกี่คน ประมาณการเบื้องต้นของเราคือมีอย่างน้อยหลายล้านตัว มากมาย ราชินีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย นั่นเป็นประเทศที่ใหญ่โต ไม่ใช่ชนชาติอย่างแน่นอน หัวหน้าคนงานกระซิบ พวกเขาอยู่ในรูปแบบของชนเผ่าโดยแต่ละเผ่ามีหลายสิบถึงหลายหมื่นคน พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันและแม้แต่ชนเผ่าที่อยู่ใกล้เคียงก็มีรูปแบบทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ละเผ่ามีชื่อของตัวเอง แต่เราเรียกรวมกันว่าชาวมายา ขณะที่พวกเขาพูดชาวมายาที่อยู่รอบนอกก็เตรียมโจมตีแล้ว พวกเขาสับสนจริงๆ ผู้คนจากไซเหมืองนี้ดูดุร้ายมากก่อนหน้านี้ รีบเข้าไปในป่าเพื่อต่อสู้กับพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาอยู่ในสภาพเสียใจ ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้ด้านหลังพวกเขา แต่ตอนนี้จู่ๆคนเหล่านี้ก็ถอยกลับไปที่เหมืองและก่อตัวเป็นวงกลม คล้ายกับกลุ่มของเป้าหมายพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ อย่างไรก็ตามมันไม่สำคัญเมื่อพูดถึงสิ่งที่พวกเขาคิดไม่ออก ก็ไม่จำเป็นต้องยืนกรานที่จะเข้าใจ พวกเขาเพียงแค่ต้องยิงคนเหล่านี้ด้วยลูกศรแบบสุ่มและทำมันให้เสร็จ บนยอดไม้รอบๆเหมืองชาวมายาจำนวนมากปรากฏตัวขึ้นบางคนชักคันธนูสั้นขณะที่บางคนหยิบกระบอกไม้ไผ่เล็กๆแปลกๆขึ้นมาแล้วคาบไว้ที่ปากเล็งไปที่ผู้คนที่อยู่ใจกลางเหมือง พวกเขาคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะมีปฏิกิริยาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นยกโล่หรือใช้เวทมนต์แปลกๆ อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ทั้งหมดยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับ ตั้งแต่ก็อดฟาเธอร์มาถึงนักรบเวสวินก็วางอาวุธลงโดยธรรมชาติและไม่ต้องสนใจที่จะต่อสู้ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามวางอาวุธลงชาวมายาก็ไม่ถอยมีคนตะโกนบางอย่างด้วยน้ำเสียงแปลกๆจากนั้นนักรบบนยอดไม้ก็ยิงธนูธนูกระบอกไม้ไผ่และหอกพร้อมกันในพริบตาเดียวขีปนาวุธบินเบ็ดเตล็ดหลายร้อยลูกถูกยิงเข้าใส่ผู้คนในพื้นที่ทำเหมือง เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างท่วมท้น ผู้คนจากเวสวินซิตี้ไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วแต่ราชินีรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย พูดตามตรงเธอกับร็อบไม่ค่อยได้ต่อสู้ด้วยกัน ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ชื่นชมความกล้าหาญในการต่อสู้ของร็อบเหมือนกับที่ผู้คนในเมืองเวสวินมี ในทางกลับกันร็อบบียืนนิ่งไม่ไหวติงและจู่ๆโล่สีทองก็ขยายออกจากตัวเขาห่อหุ้มผู้คนเวสวินทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขาจากนั้นคันธนูและลูกธนูลูกธนูกระบอกไม้ไผ่และหอกทั้งหมดก็พุ่งเข้าใส่โล่ขนาดมหึมานี้ พวกเขาทั้งหมดไม่มีพลังและล้มลงกับพื้นกับผนังด้านนอกของโล่ ชาวมายาตกใจและมีคนตะโกนบางอย่างเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ น่าแปลกที่หัวหน้าคนงานเหมืองเข้าใจคำหนึ่งหรือสองคำ เขากระซิบกับร็อบและราชินีว่าชาวมายาเหล่านี้กำลังบอกว่าเรากำลังใช้เวทมนต์ ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ฉันยังเป็นนักรบอินทรี ร็อบหัวเราะและพูดว่าในสายตาของพวกเขาเวทมนต์ของเราถูกมองว่าเป็นเวทมนต์หรือเปล่า หัวหน้าคนงานพยักหน้าและพูดว่าใช่ เพราะชาวมายาก็มีความรู้คาถาอาคมมากมายเช่นกัน พวกเขาเรียกว่าเวทมนต์ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นเวทมนต์ของเรา พวกเขาก็คิดว่ามันเป็นเวทมนต์ด้วย มีคนข้างนอกตะโกนจากนั้นกระสุนปืนระลอกที่สองก็มาถึง ลูกธนูลูกดอกกระบอกไม้ไผ่ขวานขว้างและหอกตกลงมาบนบาเรียป้องกันที่สร้างขึ้นโดยเวทมนต์เพียงเพื่อจะตกลงสู่พื้นอย่างอ่อนแรงอีกครั้ง ราชินีตรัสว่าตอนนี้พวกเขาควรหยุดแล้วใช่ไหม โฟร์แมนช่วยฉันแปลทีฉันอยากคุยกับพวกเขา หัวหน้าคนงานส่ายศีรษะและพูดว่าฝ่าบาทยังไม่ถึงเวลาสนทนาพวกเขาจะไม่ได้รับการตอบรับจากระยะไกล ในไม่ช้าพวกเขาจะบุกเข้าประชิดตัว ทันทีที่เขาพูดจบการเคลื่อนไหวของชาวมายาก็เปลี่ยนไป ผู้ที่ถือคันธนูและกระบอกไม้ไผ่บนยอดไม้งดการโจมตีชั่วคราวและตั้งท่าป้องกันแทน จากนั้นนักรบกลุ่มใหญ่ก็โผล่ออกมาจากป่า ถือโล่กลมขนาดเล็กในมือซ้ายและหอกยาวในมือขวา นักรบเหล่านี้มีรูปร่างที่คล่องแคล่วว่องไว กล้ามเนื้อของแต่ละคนแน่นเหมือนเสือดาว เสื้อผ้าสีสันสดใสของพวกเขาทำจากหนังสัตว์หรือผ้าลินิน ประดับด้วยขนนกจำนวนมากทำให้เสื้อผ้าดูมีศิลปะหมวกของพวกเขายังประดับด้วยขนนกคล้ายกับหงอนขนาดใหญ่บนหัวของพวกเขา โล่ทรงกลมขนาดเล็กในมือซ้ายทำจากหนัง ซึ่งเล็กกว่าโล่ที่ใช้กันทั่วไปโดยคนในอาณาจักรแกรนอย่างไรก็ตามโล่ขนาดเล็กและว่องไวเหล่านี้มีข้อดีคือน้ำหนักเบาและยืดหยุ่น โดยไม่ขัดขวางความเร็วของนักรบ หอกที่พวกเขาถืออยู่ในมือขวานั้นไม่ยาวเกินไป ตกอยู่ระหว่างหอกขว้างกับหอกยาว ทำให้พวกมันมีความหลากหลายสูง พวกเขารักษารูปแบบวงกลมอย่างระมัดระวังและระมัดระวังเมื่อพวกเขาเข้าใกล้กรอบป้องกันของร็อบบีพวกเขาเคลื่อนไหวเบาๆเนื่องจากไม่ได้สวมรองเท้าในป่า ความจริงที่ว่าพวกเขากล้าที่จะเดินข้ามป่าด้วยเท้าเปล่านั้นบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของฝ่าเท้าของพวกเขา หัวหน้าคนงานกระซิบนี่คือมายา Eagle Warrior น่าเกรงขามมาก พวกเขามีความว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ สามารถเอาชนะม้าได้และมีความสามารถในการต่อสู้ในป่าซึ่งเป็นคู่แข่งกับเอลฟ์พวกเขาค่อนข้างลำบากเมื่อเราเริ่มขุดเรามักจะถูกพวกเขาก่อกวนทำให้เราปวดหัวมาก จนกระทั่งผู้บัญชาการเอลซี่นำทหารหนึ่งร้อยนายมาที่นี่ สถานการณ์จึงอยู่ภายใต้การควบคุม ทหารที่อยู่ใกล้เคียงของเมืองเวสวินหัวเราะและพูดว่า แม้เมื่อเรามาถึงเราทำได้เพียงรับประกันว่าพวกเขาจะล่าถอย แต่ไม่สามารถข่มขู่พวกเขาได้ทั้งหมดจากการมา ตอนนี้ก็อดฟาเธอร์อยู่ที่นี่แล้ว เราสามารถจัดการกับเจ้าพวกนี้ได้ ร็อบยิ้มเยาะและพูดว่า อันที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องแนะนำพวกเขาให้ฉันรู้จัก ฉันรู้แล้ว ทุกคนประหลาดใจ ฮะ ก็อดฟาเธอร์รู้เกี่ยวกับชาวพื้นเมืองแปลกๆเหล่านี้ในทวีปใหม่ด้วยเหรอ ร็อบบีหัวเราะแปลกๆ นั่นเป็นเพราะฉันเคยเป็น Eagle Warrior ฝูงชนยังคงเงียบ ร็อบบีปรับหมวกขนนกบนหัวของเขายืดมันให้ตรงแล้วคว้าโล่จากมือของนักรบเวสวินเพียงพริบตาเขาก็หักมันออกครึ่งหนึ่งทำให้มีขนาดเท่ากับโล่กลมเล็กๆ จากนั้นเขาก็ถือกิ่งไม้ยาวในมือขวาของเขาซึ่งดูเหมือนหอกร็อบบีเงยหน้าขึ้นส่งเสียงหอนอูวูแปลกๆ และทำท่าแปลกๆหัวเราะเสียงดัง Eagle Warrior ฉันมาแล้ว ฝูงชนดูงุนงงแต่คนที่งุนงงที่สุดคือ Eagle Warrior ที่กำลังเข้ามาใกล้จากกรอบนอกพวกเขาไม่เข้าใจว่าชาวต่างชาติผมบลอนด์คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ อย่างไรก็ตามพวกเขาจำท่าทางแปลกๆของเขาได้ซึ่งคล้ายกับการเคลื่อนไหวตามพิธีการของพวกเขาเอง บุคคลนี้เข้าใจวัฒนธรรมของเราได้อย่างไร เอาละไม่เป็นไรมาฆ่าเขากันเถอะแล้วค่อยคิดออก Eagle Warrior ส่งเสียงร้องและพุ่งไปหาร็อบบี ร็อบบียังส่งเสียงร้องและพุ่งออกมาจากภายในโล่ มีการปะทะกันหลายครั้งในขณะที่ Eagle Warrior ชนเข้ากับโล่และถูกขับไล่แต่ร็อบหลุดออกจากเกราะอย่างง่ายดายและโผล่ออกมา หนึ่งใน Eagle Warrior พุ่งหอกไปที่หน้าอกของร็อบบี ร็อบยกโล่ในมือซ้ายขึ้นเบาๆปัดป้องหอกแล้วโต้กลับด้วยแรงผลัก เทคนิคมาตรฐานของ Eagle Warrior ทำให้ Eagle Warrior สับสนเขาใช้ความสามารถเฉพาะตัวของ Eagle Warrior ที่เรียกว่า Swift Step เพื่อกระโดดถอยหลังอย่างรวดเร็ว ทักษะนี้ทำให้การเคลื่อนไหวของเขาคล่องตัวมาก ทำให้เขาสามารถกระโดดได้ไกลมากในขอบเขตเดียว อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะทรงตัวได้เขาพบว่าร็อบบีได้ใช้ทักษะเดียวกันนี้เช่นกัน ก้าวอย่างรวดเร็ว และติดตามเขาในทันทีด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวร็อบบีทำให้ Eagle Warrior ล้มลงกับพื้น นักรบอินทรีนอนอยู่บนพื้นและอดไม่ได้ที่จะตะโกนว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงเป็น Eagle Warrior ทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการเคลื่อนไหวของ Eagle Warrior นักธนูชาวมายาสองคนที่อยู่ใกล้ๆยิงธนูใส่ร็อบบีและอีกคนหนึ่งเป่าลูกดอกอาบยาพิษใส่เขาโดยใช้กระบอกไม้ไผ่ อย่างไรก็ตามโล่กลมเล็กๆของร็อบบีบนมือซ้ายของเขาหันกลับมาและด้วยเสียงกระหึ่มสามครั้งเขาก็บล็อกลูกธนูทั้งหมด นั่นคือทักษะ Eagle Warrior ของเรา การเบี่ยงเบนลูกศร เป็นไปไม่ได้ Eagle Warrior คำรามด้วยความโกรธและกระโจนเข้าหาร็อบบีจากระยะไกลกวัดแกว่งหอกของเขา Jungle Sting เสียงดังกราว ร็อบบีเตะเขาออกไปในขณะที่หอกของเขาแทงไปที่ Eagle Warrior อีกคน Jungle Sting นักรบอินทรีไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ทันเวลาและทำได้เพียงหลับตารอความตาย อย่างไรก็ตามหอกของร็อบแตะคอเขาเบาๆโดยไม่เจาะผิวหนังจากนั้นดึงกลับจากนั้นร็อบบีก็เตะเขาล้มลง เมื่อการกระทำเหล่านี้สำเร็จลงชาวมายาทั้งหมดก็ตกตะลึงทำไมชายผิวขาวถึงใช้ทักษะของเรา เป็นครั้งแรกที่เผ่าพันธุ์นักรบที่ดุร้ายรู้สึกลังเลที่จะต่อสู้ต่อไป เสียงแปลกๆตะโกนสองสามคำจากด้านหลังและ Eagle Warrior ทั้งหมดก็หยุดการกระทำของพวกเขาและกระโจนกลับเข้าไปในป่าทึบ มีเพียงขนหลากสีบนหัวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ในบางครั้ง จากนั้นจากส่วนลึกของป่าเสียงที่มีน้ำเสียงแปลกๆเริ่มพูดขึ้น ร็อบบีหันไปหาหัวหน้าคนงานและถามว่าคุณช่วยแปลได้ไหม หัวหน้าคนงานส่ายหัว ไม่ การสื่อสารของเรากับชาวมายายังจำกัดเกินไป เรายังไม่ถึงจุดที่จะพูดคุยตามปกติ ฉันเข้าใจได้เพียงไม่กี่คำเท่านั้น ก็ได้ฉันจะทำเอง ร็อบบีหันหลังกลับหันหน้าไปทางป่าและตะโกนเสียงดัง ไม่สู้ไม่สู้ เราเป็นคนดี หัวหน้าคนงานเริ่มกระวนกระวาย พ่อทูนหัวให้ฉันทำเถอะฉันพูดได้ไม่กี่คำ เขากระแอมในลำคอและตะโกนเป็นภาษาพื้นเมืองดังลั่นไปทางป่า อย่าทะเลาะกันพวกเราคนดี จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ร็อบบีและพูดต่อว่า เขา Eagle Warrior คนในป่าพูดกันวุ่นวายพูดมากแต่อีกครั้งไม่มีใครเข้าใจอะไรเลย หัวหน้าคนงานไม่สามารถเข้าใจคำใดคำหนึ่งได้ ดังนั้นเขาจึงพูดซ้ำต่อไปว่า อย่าทะเลาะกันพวกเราคนดี ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ค้นหานักแปล ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกันไม่ได้เนื่องจากอุปสรรคด้านภาษา จึงไม่มีอะไรให้พูดคุยกันมากนัก หลังจากใช้คำพูดไม่ตรงกันชาวมายาเข้าใจเพียงประโยคเดียวว่า อย่าทะเลาะกันเลยเราคนดี เมื่อเห็นความแข็งแกร่งของร็อบบีและทักษะการต่อสู้ของ Eagle Warrior ที่เขาแสดงชาวมายารู้สึกสับสนเล็กน้อยและไม่ได้ต่อสู้ต่อไป หลังจากส่งเสียงแปลกๆพวกเขาทั้งหมดก็ล่าถอยและหายไปทันที ราชินีดูค่อนข้างเสียใจ ดูเหมือนเป็นเรื่องยากที่จะสื่อสารกับชาวพื้นเมืองเหล่านี้ หากเป็นคนอื่นที่นี่พวกเขาคงจะฆ่าพวกมันทั้งหมดในตอนนี้และไล่ตามกองกำลังเพื่อกวาดล้างพวกมันให้หมด เพื่อไม่ให้พวกมันมาคุกคามเหมืองของเราอีก มีเพียงคุณเท่านั้นที่ยอมให้พวกเขาหนีไปได้ ร็อบยิ้มและตอบว่า ฉันบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ประหลาด ราชินีพยักหน้าเข้าใจว่าหัวข้อนี้ไม่ต้องการการสนทนาเพิ่มเติม โดยรวมแล้วเธอยินดีรับฟังความคิดเห็นของร็อบ น่าเสียดายที่ไม่มีใครเข้าใจภาษามายา ดังนั้นเราจึงไม่สามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ ครั้งต่อไปที่พวกเขามาพวกเขาจะยังคงเป็นศัตรูไม่ใช่มิตรของเรา ร็อบบีหัวเราะเบาๆ คุณไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ลองคิดดูว่าเหตุใดชาวเลจึงสามารถค้าขายสินค้าต่างๆกับชาวมายาได้ หมายความว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับพวกเขาในตอนแรก เหตุใดชาวมายาเหล่านี้จึงไม่เต็มใจที่จะสื่อสารและหันไปใช้กำลังทั้งหมดโจมตีเรา ต้องมีบางอย่างที่ข่าวเกิดขึ้น ราชินีดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง พอแก้ปัญหาได้ก็กลับมาคุยกันใหม่ จริงไหม ดูเหมือนว่าเราต้องหานักเดินเรือที่สามารถสื่อสารกับชาวมายาและจ้างพวกเขาเป็นนักแปลเพื่อเราจะได้คุยกับพวกเขา หรือเราจะทำงานร่วมกันก็ได้ฝ่าบาท ร็อบเสนอ วิธีนี้สะดวกกว่าไม่เหมือนตอนที่ฉันทำงานในเมืองเวสวีน มันลำบากมากฉันต้องเป็นทั้งพ่อและแม่และฉันต้องจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองมันน่ารำคาญจริงๆ เจ้ากล้าพูดว่าเจ้าขัดขวาง ราชินีพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึม สายลับของฉันมักจะรายงานฉันว่าคุณเป็นลอร์ดที่เกียจคร้านที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมา ไม่ไม่ดูเหมือนคุณจะเข้าใจผิดหมายเลขสามสองคือผู้ปกครองเมืองเวสวินฉันเป็นแค่พลเรือนธรรมดา ร็อบบีตอบ ราชินีโต้กลับหยุดเสแสร้งได้แล้วคุณแกล้งเก่งจริงๆ เมื่อมาถึงจุดนี้สายตาของเธอเปลี่ยนไปที่เหมืองที่อยู่ใกล้เคียง และใบหน้าของเธอก็มีแววอิจฉา เยี่ยมมาก คุณสามารถทำเหมืองในทวีปอื่นได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณประตูส่ง ร็อบบีหัวเราะ อย่าตีสองหน้าแบบนั้นสิเมื่อคุณสร้างมิตรภาพกับชาวมายาแล้ว คุณสามารถจ้างชาวพื้นเมืองให้ทำเหมืองแทนคุณ และส่งทรัพยากรกลับโดยใช้เรือขนาดใหญ่ คุณให้ม้วนกระดาษส่งฉันสักสองสามชิ้นไม่ได้เหรอ ราชินีถาม เลขที่ ร็อบบีส่ายหัวอย่างหนักแน่น หากข้าให้คัมภีร์ส่งจำนวนมากแก่เจ้า การพัฒนาทางเทคโนโลยีของเจ้าจะชะงักงัน เพราะคุณไม่ใช่ฉันแม้ว่าฉันจะมีไอเทมที่เหมือนโกงมากมาย แต่ฉันก็ยังส่งเสริมความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมั่นคง หากคุณได้สัมผัสกับสิ่งที่เหมือนการโกง คุณจะลืมเกี่ยวกับการพัฒนาขั้นพื้นฐานในเวลาไม่นาน จากนั้นไม่เพียงแต่คุณจะละเลยการเดินเรือเท่านั้น คุณยังขี้เกียจเกินไปที่จะสร้างทางรถไฟอีกด้วย อาณาจักรทั้งหมดจะถดถอยในการพัฒนา และเมื่อถึงวันที่ข้าจากไปโดยไม่สามารถวาดม้วนคัมภีร์ได้อีกต่อไป ทุกคนจะตระหนักว่าอาณาจักรนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยหากไม่มีประตูส่งผ่าน ราชินียังคงนิ่งเงียบ แม้ว่าเธอต้องการโต้กลับแต่เธอก็ต้องยอมรับว่าร็อบพูดถูก ได้ไปหานักแปล ในที่สุดเธอก็ยอมรับ เนื่องจากไม่มีอะไรทำที่นั่นพวกเขาทั้งสองจึงผ่านประตูส่งกำลังและกลับไปที่เมืองท่า อย่างไรก็ตามคนเลี้ยงแมวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทำหน้าที่เฝ้าเหมืองชั่วคราวเนื่องจากมีแมวที่ว่องไวอยู่ด้วย พวกเขาจึงไม่กังวลมากเกินไปเกี่ยวกับภัยคุกคามจากอีเกิลวอริเออร์ สิบวันต่อมา ร็อบนั่งอยู่ริมทะเลถือคันเบ็ดยาวอยู่ในมือราชินีนั่งถัดจากเขาและถือคันเบ็ดด้วย อย่างไรก็ตามร็อบจับสิ่งของจิปาถะได้กองโต ในขณะที่ราชินียังจับปลาไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว เห็นได้ชัดว่าจิตใจของเธอไม่ได้จดจ่ออยู่กับการตกปลา เพราะเธอไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าทุ่นลอยน้ำเคลื่อนที่หลายครั้ง โดยธรรมชาติแล้วเธอไม่สามารถจับปลาได้เลย ร็อบบีหัวเราะเบาๆ เฮ้ ถ้าคุณไม่อยากตกปลาก็อย่ามาที่นี่ กลับไปจัดการเรื่องของไบรท์โรสและอย่าฝันกลางวันที่นี่ ราชินีตอบอย่างใจเย็นว่า อาณาจักรแกรนกำลังมาถูกทางแล้ว มีข้าราชการมาจัดการเรื่องทางบก และงานที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันตอนนี้ก็คืองานด้านการเดินเรือ นั่นเป็นข้อแก้ตัวของคุณในการฝันกลางวันและตกปลาหรือเปล่า ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเอ็กเชลูรีบวิ่งมาจากทิศทางของท่าเรือหัวเราะ ภารกิจสำเร็จ เราพบนักแปลแล้ว ราชินีจ่าย ราชินีรู้สึกรำคาญที่เห็นเอ็กเชลูแต่เนื่องจากเธอทำงานเสร็จแล้ว เธอจึงต้องมอบเงินให้เธอในขณะที่สั่งให้พนักงานของเธอจ่ายเงินให้เอ็กเชลูเธอพูดประชดประชันว่า เอ็กเชลูคุณเพิ่งพาผู้ชายคนนั้นและมีเงินมากเกินกว่าที่คุณจะใช้จ่ายได้ แต่คุณก็ยังยืนยันที่จะทำ หานักแปล และงานเล็กๆที่คล้ายกันนี้ไม่คิดว่ามันบ้าไปหน่อยเหรอ เอ็กเชลูระเบิดเสียงหัวเราะ ฉันไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเงินเท่านั้น ประเด็นหลักคือพวกเขาสนุก ราชินีหงุดหงิด ฉันไม่รู้ว่ามันสนุกอะไร ร็อบบียิ้ม ฉันเข้าใจเอ็กเชลูได้นักผจญภัยทุกคนพบว่าการทำเควสเป็นเรื่องสนุกก่อนที่พวกเขาจะเบื่อการผจญภัย ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันเอ็กเชลูได้นำนักแปลละมาต่อหน้าพวกเขาแล้ว ท่าเทียบเรือของเมืองท่าได้กลายเป็นที่อยู่ของพ่อค้าทางทะเลจำนวนมาก มันค่อยๆเข้ายึดตำแหน่งของลอสซิตี้และกลายเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของทวีป พ่อค้าทางทะเลที่มาจากทางใต้และทางเหนือชอบที่จะขนถ่ายสินค้าและค้าขายที่นี่ การค้าขายภายในท่าเรือปลอดภาษี ซึ่งดึงดูดพ่อค้าทางทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนให้มาทำธุรกิจที่นี่ ด้วยการเพิ่มขึ้นของพ่อค้าทางทะเล มันกลายเป็นเรื่องง่ายที่จะหาพ่อค้าทางทะเลที่สามารถพูดภาษามายันได้ ผู้แปลเป็นกัปตันเรือพาณิชย์ขนาดเล็ก กำไรจากการขนส่งสินค้าไม่สูงเกินไป แต่เมื่อได้ยินว่าพวกเขาสามารถทำงานให้กับก็อดฟาเธอร์และราชินีได้ กัปตันจึงรีบละทิ้งเรือลำเล็กของตัวเองและรีบมาอย่างกระตือรือร้น คุณเข้าใจภาษาของชาวมายาได้ไหม ราชินีซึ่งเป็นคนตรงไปตรงมาเสมอและไม่ชอบเสียเวลากับคำพูดไร้สาระถาม ใช่ พ่อค้าทะเลตอบด้วยความเคารพ ฉันเคยทำงานเป็นลูกเรือภายใต้พ่อค้าเดินทะเลที่มีชื่อเสียงในลอสซิตี้ ฉันเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ก้าวเข้าสู่ทวีปใหม่เราแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆกับชาวมายา ในตอนแรกฉันใช้ท่าทางแต่ค่อยๆฉันเรียนรู้ภาษามายาจำนวนมากและสามารถมีส่วนร่วมในการสนทนาพื้นฐานกับพวกเขาได้ โอ้ไม่เลวเลย ร็อบบี้ยิ้ม เยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นมากับเราที่ทวีปใหม่ เราต้องการทักษะการแปลของคุณหลังจากงานของคุณเสร็จสิ้นจะมีรางวัลมากมาย ยินดีให้บริการทั้งสองท่านครับ ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด มาคุยกันดีๆ ทวีปใหม่ เป็นของเวสวินซิตี้เหมืองในเขตชานเมืองของป่าทึบ ในยามพลบค่ำพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอีกครั้ง แม้แต่พระอาทิตย์ตกดินในทวีปมายาก็มิอาจหลีกหนีชะตากรรมอันโหดร้ายขององค์การถูกทรมานจากแสงยามเย็น มันจะไม่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพียงเพราะมันหนีไปอีกทวีปหนึ่งแล้ว นักรบอินทรีเผ่ามายาเกาะอยู่บนต้นไม้สูงบริเวณรอบนอกของเหมือง เฝ้าสังเกตสถานที่ทำเหมืองแห่งนี้ซึ่งสร้างโดยคนผิวขาวอย่างตั้งใจ ในช่วงสิบวันที่ผ่านมาชนเผ่าไม่ได้สั่งให้โจมตีเหมืองนี้ แน่นอนว่าเหตุผลก็คือระหว่างการโจมตีครั้งก่อน พวกเขาได้พบกับนักรบอินทรีผิวขาว แม้ว่าพวกเขาจะมีสีผิวและภาษาที่แตกต่างกัน แต่อีกฝ่ายก็เป็น Eagle Warrior มาตรฐานจริงๆ ทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำนั้นไร้ที่ติ ทำให้ Eagle Warrior ในเผ่ารู้สึกละอายใจและเกือบจะสงสัยในความถูกต้องของตนเอง หลังจากที่ได้เห็น Eagle Warrior และได้ยินพวกเขาพูดว่าพวกเขาเป็นคนดี ผู้อาวุโสของเผ่าจึงตัดสินใจระงับการโจมตีคนผิวขาวเหล่านี้ชั่วคราวและดูว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นในช่วงไม่กี่วันมานี้พวกเขาจึงเป็นเพียงการเฝ้าติดตามโดยไม่ได้ดำเนินการใดๆกับเหมือง หลังจากเฝ้าสังเกตอยู่หลายวันก็พบว่าคนผิวขาวเหล่านี้มีความซื่อสัตย์สุจริต พวกเขาอยู่ในเหมืองและไม่เร่ร่อนเข้าไปในป่าทึบ ไม่จับชาวมายาไปทำงานเป็นกรรมกรเหมือนคนขาวอีกกลุ่มหนึ่งที่โหดร้ายกว่า บางทีการโจมตีเหมืองนี้อาจจะผิดตั้งแต่ต้น ผู้อาวุโสของเผ่าต้องการสื่อสารกับคนผิวขาวในเหมืองนี้และถามพวกเขาว่าต้องการอะไร น่าเสียดายที่ภาษาของทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเข้าใจร่วมกันได้ ในขณะที่ Eagle Warrior กำลังคิดเรื่องนี้อยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆข้างหลังเขา เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็วและเห็นนักรบอินทรีขาวคนเดิมโบกมือและยิ้มมาทางเขา ประณามมัน Eagle Warrior กระโดดขึ้นและพุ่งหอกไปที่ร็อบบี อย่างไรก็ตามวินาทีต่อมาหอกของเขาตกลงไปที่มือขวาของร็อบบีในขณะที่ร็อบบียื่นมือซ้ายออกไปจับไหล่ของเขา นักรบอินทรีออกแรงทั้งหมดเพื่อต่อสู้ แต่เขารู้สึกราวกับว่าพละกำลังของเขาไม่มีนัยสำคัญเท่ากับหยดหนึ่งในมหาสมุทรไม่สามารถสร้างแม้แต่ระลอกคลื่นได้ ร็อบบียิ้มและพูดว่า มามานั่งลงในเหมืองฉันอยากคุยกับคุณ แน่นอนร็อบบีรู้ว่า Eagle Warrior ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดแต่ภาษามนุษย์ก็มีเหมือนกันน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเนื้อหาที่ผ่อนคลาย แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจพวกเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีของคุณ ความระมัดระวังของ Eagle Warrior ลดลงเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ล้มเลิกความคิดที่จะพยายามหลุดพ้นและหลบหนีในทุกขณะ อย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้ว่าความแตกต่างของพลังนั้นมากเกินไป และเขาจะไม่มีทางหนีจากเงื้อมมือของร็อบได้เลย ห้านาทีต่อมา Eagle Warrior นั่งอยู่ในห้องกลางเหมือง ภายในห้องมีโต๊ะกลมขนาดใหญ่สวยงามพร้อมเก้าอี้วางอยู่รอบๆ มิสควีนนั่งอยู่ในที่นั่งหลักส่วนร็อบนั่งอย่างมีความสุขในที่นั่งติดกัน โดยมีล่ามนั่งอยู่ข้างๆ Eagle Warrior นั่งอยู่คนเดียวบนเก้าอี้ตรงข้ามโต๊ะ เขารู้สึกไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าเก้าอี้ รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเบาะรองนั่งที่นุ่มและที่วางแขนที่สวยงามทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่ได้นั่งบนนั้นขณะเฝ้าดูร็อบบีและคนอื่นๆอย่างระมัดระวัง ร็อบบีผลักถ้วยมาทางเขาแล้วยิ้มและพูดว่า ดื่มสิ ผู้แปลจงใจไม่แปลประโยคนี้ในทันที แต่พูดซ้ำคำว่า ดื่ม ในภาษาเอลฟ์แล้วเปลี่ยนเป็นมายาและพูดว่า ดื่ม เมื่อได้ยินมายา Eagle Warrior ก็มองดูผู้แปลด้วยความประหลาดใจ นักแปลยิ้มและพูดเป็นภาษามายาว่า อย่ามองฉันแบบนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันเป็นเพื่อนของชาวมายาและยังไงก็ตามเราทุกคนก็เป็นอย่างนั้น ความระแวดระวังของ Eagle Warrior ลดลงอย่างมากเขาหยิบถ้วยขึ้นมาขั้นแรกพูดว่า ดื่ม ในภาษามายาจากนั้นจึงพูดซ้ำคำว่า ดื่ม ในเอลเว่นที่ร็อบบีเพิ่งพูดไปดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เทของเหลวจากถ้วยเข้าปากและทันใดนั้นรสชาติสดชื่นของโซดาก็เอาชนะเขา คุณมีความสุขไหม ร็อบบียิ้มและพูดว่า อร่อยไหม ผู้เขียน จากนี้ไปถือว่าผู้แปลแปลอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าจะไม่แปลซ้ำในมายาอีก Eagle Warrior พูดอย่างมีความสุข มันอร่อย คุณเห็นไหมเราให้น้ำอร่อยอร่อยกับเก้าอี้สวยๆให้คุณนั่ง ร็อบพูด นี่แสดงว่าเรามาเพื่อหาเพื่อน เพื่อน ความระแวดระวังของ Eagle Warrior ลดลงไปอีก เพื่อน ทำไมคุณถึงโจมตีเหมืองของเรา ร็อบบีถามว่า ฉันได้ยินมาว่าในขั้นต้นชาวมายาเป็นมิตรกับเรา ทำธุรกิจและแลกเปลี่ยนสินค้าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหม เมื่อถูกถามคำถามนี้สีหน้าของ Eagle Warrior ก็กลายเป็นศัตรูอีกครั้ง คุณ หลอกเราฆ่าคนของเราจับพวกเขาไปทำงานเป็นทาสเราต้องการขับไล่คุณออกจากบ้านเกิดของเรา โอ้ ร็อบบีดูเหมือนจะเข้าใจบางอย่าง สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่และที่ไหน ประมาณ สี่สิบ วันที่แล้วในทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่เผ่า นักรบอินทรีพูดอย่างโกรธโกรธ นักรบทั้งหมดในหมู่บ้านทั้งหมด รวมกว่า แปดร้อย คนถูกคุณฆ่าคนที่เหลือถูกจับหมดแล้ว ร็อบขมวดคิ้ว ราชินีที่อยู่ข้างๆเขาก็ขมวดคิ้วเช่นกัน เนื่องจากทั้งคู่รู้ว่าพวกเขาไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ คนที่ทำสิ่งนี้จึงเห็นได้ชัดว่า อาณาจักรแห่งนอร์มา โอ้ใช่นอร์มาฉันได้ยินมาว่าพวกเขาใช้คำนี้แทนตัวเอง Eagle Warrior พูด คุณก็เหมือนพวกเขานอร์มาใช่ไหม คุณมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่อย่างนั้น ร็อบยิ้ม เรามาจากสถานที่ที่เรียกว่าอาณาจักรแกรน และเราไม่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรนอร์มา เมื่อได้ยินเช่นนี้ในที่สุด Eagle Warrior ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เขายังคงระมัดระวัง ฉันไม่สามารถไว้ใจคุณได้ในตอนแรกเราไว้ใจคนของอาณาจักรนอร์มาเช่นกัน แต่พวกเขาหลอกลวงเราพวกเขาแลกเปลี่ยนลูกปัดเม็ดเล็กๆที่สวยงามกับผู้นำและเราคิดว่ามันเป็นอัญมณีต่อมาเราพบว่ามันเป็นของที่คนในอาณาจักรนอร์มาเรียกว่าลูกปัดแก้ว เขากล่าวต่อว่าพวกเขาขุดเหมืองขนาดใหญ่บนพื้นที่ที่พวกเขาหลอกพวกเรามา แล้วก็โจมตีหมู่บ้านของเราพวกเขาฆ่านักรบทั้งหมดในหมู่บ้านและจับชาวเมืองธรรมดาไปทำงานในเหมือง ชาวเมืองหลายคนเสียชีวิตด้วยความเหนื่อยล้า และร่างของพวกเขาถูกโยนลงทะเลเราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ดังนั้นเราจึงต้องการจับตัวคุณเพื่อแลกกับคนของเรา ตอนนี้สถานการณ์ชัดเจน ร็อบบีถอนหายใจเบาๆ ที เอส ราชินีอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเขา ไม่กี่วันก่อนเธอเสนอแผนที่คล้ายกันแต่ร็อบปฏิเสธโดยไม่คาดคิดอาณาจักรนอร์มาเริ่มทำสิ่งนี้แล้ว เธอหันศีรษะและมองไปที่ร็อบบีด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นต้องการฟังความคิดเห็นของเขา ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า อย่าปฏิบัติต่อชนพื้นเมืองอย่างป่าเถื่อน ราชินียังคงนิ่งเงียบแต่คนรอบข้างรวมทั้งองครักษ์นักรบและคนงานเหมืองต่างคิดเช่นเดียวกัน อาณาจักรแห่งนอร์มาถอนตัวออกไปอย่างน่าประทับใจ เมื่อมาถึงทวีปต่างแดนเพื่อขุดแร่หายาก พวกเขาจะสกัดทรัพยากรได้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้แรงงานคนในท้องถิ่น แน่นอนพวกเขาจะจับคนพื้นเมืองและทำให้พวกเขาทำงาน มันเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมเหมือนแสงนำทาง อย่างไรก็ตามทุกคนก็เข้าใจว่า Godfather จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว Godfather แม้จะมีอำนาจมหาศาลแต่ก็ให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อผู้อื่น ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ ก้าวหน้าหรือล้าหลังเพียงใดเขาจะไม่ยอมให้ใครมาเป็นทาสกลุ่มคนบริสุทธิ์ ดังนั้นแม้ว่าทุกคนอยากจะปรบมือให้กับการเคลื่อนไหวที่น่าประทับใจของอาณาจักรนอร์มาและพูดว่ามาทำแบบเดียวกันกันเถอะ พวกเขาก็ได้แต่คิดเงียบๆทุกสายตาจับจ้องไปที่ร็อบบีและพวกเขารอให้เขาพูด ร็อบพิจารณาสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนแล้วหันไปหาราชินีโดยกล่าวว่าเราได้หารือเรื่องนี้ครั้งสุดท้าย ในความเป็นจริงเวสต์วินซิตี้ไม่มีปัญหากับการขุดในทวีปใหม่ เราสามารถใช้ประตูส่งผ่านเพื่อสกัดทรัพยากรโดยไม่ต้องใช้กำลังคนหรือทรัพยากรใดๆ อย่างไรก็ตามอย่างที่ฉันได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ การพึ่งพาการทำเหมืองแร่แบบส่งเพียงอย่างเดียวไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ไม่ช้าก็เร็วเราต้องกลับสู่วิธีการผลิตปกติ ดังนั้นเราจึงต้องหาทางที่จะอยู่ร่วมกับผู้อยู่อาศัยในทวีปใหม่ เขาพูดเป็นภาษาแกรนแต่ไม่มีการแปลนักรบอินทรีดูงุนงงฟังคำพูดยาวเหยียดของชายผิวขาวโดยไม่เข้าใจว่ากำลังพูดอะไร นักแปลยิ้มให้นักรบอินทรีและพูดเป็นภาษามายาว่าเขากำลังบอกว่าคุณดูหล่อมาก นักรบอินทรีดีใจและถามว่าโอ้จริงป่ะผู้แปลตอบว่าแน่นอนมันเป็นความจริงร็อบชี้ไปที่นักรบอินทรีและพูดกับราชินีว่าทัศนคติในปัจจุบันของอาณาจักรนอร์มาที่มีต่อชาวมายาจะนำไปสู่ผลกำไรในระยะสั้นอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาสามารถหาแรงงานราคาถูกได้ไม่จำกัดด้วยวิธีนี้ โดยแทบไม่ต้องเสียค่าแรงงานเพียงแค่กดขี่พวกเขาอย่างไร้ความปราณี อย่างไรก็ตามการกดขี่เช่นนี้มีแต่จะนำไปสู่การต่อต้านครั้งใหญ่ ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะนำวิธีการที่ฉันใช้เมื่อมาถึงอาณาจักรแกรนครั้งแรกมาใช้ได้ อันที่จริงสำหรับร็อบบีผู้คนในอาณาจักรแกรนก็เป็นคนพื้นเมืองเช่นกันเมื่อเขามาถึงอาณาจักรแกรนเป็นครั้งแรกเขารู้สึกคล้ายกับว่าชาวแกรนรู้สึกอย่างไรกับชาวมายาเมื่อพวกเขามาถึงทวีปใหม่กลุ่มคนพื้นเมืองที่โง่เขลา แต่จากจุดเริ่มต้นเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อคนพื้นเมืองในฐานะคนพื้นเมืองแต่ยึดหลักการของความเสมอภาคและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาสนับสนุนผู้คนในเมืองเวสต์วินทีละก้าวและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนี่คือลักษณะที่เวสต์วินซิตี้มีอยู่ในปัจจุบันและความรุ่งเรืองของอาณาจักรแกรนเป็นอย่างไร ไม่มีใครเข้าใจดีไปกว่าราชินีว่าร็อบบีสร้างเวสต์วินทาวน์ทีละขั้นได้อย่างไร เป็นที่ยอมรับว่าในระหว่างการก่อสร้างเวสต์วินทาวน์ร็อบบีได้สละผลประโยชน์มากมายที่ควรจะเป็นของเขาเองแต่เป็นเพราะการยินยอมของเขาผู้คนในเวสต์วินทาวน์จึงได้รับพลังพวกเขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วยจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นและความก้าวหน้าหล่อหลอมเวสต์วินซิตี้ให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ สายลับที่ส่งโดยราชินีได้เห็นเวสต์วินทาวน์เปลี่ยนจากเมืองเล็กๆที่มีประชากร สองพัน คนเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้อยู่อาศัยเกือบ ห้าหมื่น คน ฉันเข้าใจ ราชินีอุทาน ถ้าฉันต้องการให้รากฐานของตัวเองในทวีปใหม่มั่นคง มั่งคั่งและนำผลตอบแทนในระยะยาวฉันไม่สามารถมีแนวทางแบบสายตาสั้นได้ ฉันต้องเป็นเพื่อนกับชนพื้นเมืองที่นี่ ไม่ใช่เจ้านายของพวกเขา ร็อบบียกนิ้วให้เธอ ราชินีหันไปหานักรบอินทรีและพูดว่า เพื่อนชาวมายันอาณาจักรแห่งแกรนและผู้คนที่จับตัวคุณและกดขี่คุณจากอาณาจักรนอร์มาไม่ใช่พันธมิตร ตรงกันข้ามเราเป็นศัตรูกัน ต่อไปฉันจะแสดงความจริงใจด้วยการทำสงครามกับอาณาจักรนอร์มาเพื่อสะสางเรื่องเก่าของเรา นักรบอินทรีหันไปหาล่ามและถามว่าผู้หญิงผิวขาวคนนี้ยังบอกว่าฉันดูดีอยู่หรือเปล่า ผู้แปลตอบว่า โอ้เธอบอกว่าเราเป็นศัตรูกับอาณาจักรนอร์มาและเราจะช่วยเธอขับไล่พวกนอร์มาที่ไม่ดีออกไป เอ๊ะจริงเหรอ นักรบอินทรีมีความสุขมาก ถ้าทำได้จริงก็บุญมากชาวเมืองของเราหลายคนถูกพวกเขาจับตัวไป และเรายินดีจ่ายทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตพวกเขา แม้กระทั่งชีวิตของเราเอง เมื่อได้ยินคำพูดของเขาราชินีก็ไม่สงสัยอีกต่อไปเธอหันไปหาร็อบแล้วถามว่าคุณจะช่วยฉันสู้ศึกครั้งนี้ใช่ไหม เลขที่ร็อบยักไหล่ปัญหามากเกินไป อย่าคิดที่จะดึงฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทุกสิ่งเสมอไป อาณาจักรของคุณจะไม่แข็งแรง สมเด็จพระราชินี แม้ว่าเธอจะรู้ว่าเขากำลังปัดความรับผิดชอบ แต่สิ่งที่เขาพูดก็สมเหตุสมผลหากราชินีต้องการตั้งหลักที่มั่นคงบนทวีปใหม่นี้ เธอจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมตัวเองเข้ากับสถานที่แห่งนี้ การพึ่งพาร็อบบีสำหรับทุกสิ่งไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ได้ผลอย่างแน่นอน เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเมื่อเธอสามารถหลีกเลี่ยงการพึ่งพาผู้ชายได้ เธอก็จะทำเช่นนั้น เธอมองไปที่ผู้คนในพื้นที่ทำเหมือง ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบด้วยกองกำลังของเวสต์วินซิตี้เนื่องจากร็อบบีปฏิเสธที่จะช่วยเหลือผู้คนจากเวสต์วินซิตี้จึงไม่สามารถใช้งานได้เช่นกันเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันไปหาคนใช้ของเธอและพูดว่าไปที่เมืองท่าและนำกองทหารคุ้มกันส่วนตัวของฉันมาที่นี่ ในไม่ช้ากองทหารอารักขาส่วนพระองค์ของราชินีก็ผ่านประตูมิติและมาถึงสถานที่ทำเหมือง ขนาดของกองทัพนี้ไม่ใหญ่เพียงประมาณ สองร้อย คนพร้อมกับสมาชิกของศาลผู้วิเศษไม่กี่คน ท้ายที่สุดมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุข และราชินีไม่มีนิสัยเสียในการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองด้วยการระดมกองทหารนับพันอย่างต่อเนื่อง การนำทหารยามสองสามร้อยนายมาด้วยสาเหตุหลักก็เพราะเมืองท่าอยู่ใกล้ทะเล ซึ่งพ่อค้าทะเลและโจรสลัดอยู่ร่วมกัน ทำให้ค่อนข้างอันตรายมิฉะนั้นเธอมักจะเดินเล่นกับคนเพียงไม่กี่สิบคน ผู้แปลพูดกับนักรบอินทรีว่า สหายข้าจะรบกวนให้ท่านนำทางและพาเราไปดูแหล่งขุดแร่ของอาณาจักรนอร์มา นักรบอินทรีผงกศีรษะและสวมบทบาทเป็นไกด์อย่างรวดเร็ว ราชินีและผู้ติดตามของเธอรวมถึงนักแปลได้ติดตามนักรบอินทรีเข้าไปในป่าทึบ เป็นเรื่องน่าแปลกใจสำหรับร็อบที่เห็นเธอมีส่วนร่วมเป็นการส่วนตัว ซึ่งบ่งชี้ว่าเรื่องนี้มีความสำคัญเพียงใดร็อบบีอดไม่ได้ที่จะยิ้มตามไปด้วย ราชินีอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เฮ้ฉันคิดว่าคุณจะไม่เข้าไปยุ่งด้วยเหรอ ร็อบบีหัวเราะและตอบว่า ฉันจะไม่ยืมมือแต่ฉันยังสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงและดูว่าคุณจัดการกับสิ่งต่างๆอย่างไร ราชินีเหลือบมองเขาและพูดว่า คุณกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉัน ดังนั้นคุณจึงมาเพื่อปกป้องฉันใช่ไหม ร็อบตอบว่า ว้าว ถ้าคุณคิดอย่างนั้นละก็แน่นอน ราชินีส่งเสียงและเงียบไปผู้หญิงเก่งในการจินตนาการถึงสิ่งต่างๆ ไม่ว่าร็อบบีจะมาชมการแสดงหรือเพื่อปกป้องเธอ ตราบใดที่เธอมองว่ามันเป็นการปกป้อง เธอจะรู้สึกมีความสุข